มาดูไฟนี้ครับผม สามก วี เอส คานาซาวะครับผมมา ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ มวย คนนี้เป็นแชมป์ของระดับญี่ปุ่นเลยนะฮะ เป็นไฟล้างแค้นนะครับผมมาดูไฟนี้ครับผมซัดดำครับ โดนซ้ำครับผมโดย คานาซาวะซ้ำเข้าไปนะฮะเป็นไฟล้างแค้นนะครับผม ก็คนที่จะมาล้างแค้นก็ไอ้ค้างคาวคนนี้ฮะ
สามกอเกียรติมนเทพ
แข้งซ้ายแข้งซ้ายละลายซับเอาเปิดมาก็โดนแข้งซ้ายเอียงแล้วนะครับ เอา แข้งซ้ายซ้าย ซ้ายครับผมซ้ายหนักๆหน่วงๆฮะซ้ายไดนาไมต์ครับผมมา ซ้ายซ้ายโอ้โห พยายามจะหมัดเวียงครับญี่ปุ่นฮะมา เตะได้น้ำได้เนื้อมากครับผมเดินเข้าหาฮะคำครับเตะไป ยังไงญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นเหมือนอาวุธเบาแล้วนะครับแข้งซ้าย คู่นี้ไม่ต้องพากเยอะครับพากแต่แข้งซ้ายอย่างเดียวฮะแข้งซ้ายหนักๆหน่วงๆโอ้โหโดนประสานแข้งครับผม ก็เสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับแข้งซ้ายเอาพยายามจะ เวียงหมัดอีกแล้วนะครับผมสำหรับญี่ปุ่นโดนมอนยันหลักลูกนี้ฮะ เอาหมดยกครับผม ดูยังค้างคาใจอยู่นะครับ สำหรับ ไอ้ค้างคาวครับมาครับในยกที่สองฮะเปิดมาก็สับขาเลยครับไอ้ค้างคาวเดินเข้าหาแข้งซ้าย มวยคู่นี้มีให้ชมกันสามยกนะครับผมเพราะว่าต่อยอยู่ญี่ปุ่นเอ้าหูโดนแข้งซ้ายฮะ ยังไงครับผม โอ้ถึงกับตัวงอครับผม แข้งซ้ายเต็มๆครับเขาลิ้นปีครับอื อยู่ได้ยังไงฮะ ทนได้ยังไงครับผมญี่ปุ่นเลือดสายเลือดสมุไรจริงๆครับผม พยายามหมัดเหวี่ยงอีกแล้วฮะ ครับเริ่มออกมวยมั่วแล้วฮะญี่ปุ่นฮะ ก็มันเจ็บแล้วครับผมจะไม่ให้มั่วได้ยังไงฮะ ก็พยายามเสี่ยงทุกดอกละครับผมอ่ะ มาแข้งซ้าย เริ่มมั่นใจแล้วครับผม เริ่มมั่นใจแล้วครับสามกอครับแข้งซ้ายโอ้โหเตะเอียงเลยฮะ โอ้มีซ้ำด้วยนะครับ ให้บทเรียนเข้าไปนะครับผมเพราะว่านักมวยคนนี้ ชอบซ้ำนะครับผมมา แข้งซ้ายโอ้โหเตะกวดลานเลยครับ ยังไงครับเดินเข้าหาฮะตามสไตล์สามกอแข้งซ้ายมา โดนโดนจนเอียงฮะ ก ก็คิดในใจแหละครับ กรรมการเมื่อไหร่จะหยุดนับฮะ ก็เจ็บเยอะแล้วครับผมยังลุกขึ้นมาฮะแข้งซ้ายโอ้นับเถอะกรรมการอ่าสุดท้ายนับครับผมอ่า ขอนั่งจักขายาฟ้าทีมไอได้บ่ฮะ ทำตาเลี่ยมเมาๆอยู่แล้วครับผม อ่า ขอภาคไทยแกมอีสานหน่อยนะฮะลุกขึ้นมาครับ ยังไงแข้งซ้ายโอ้โหเตะกระเด็นอีกแล้วฮะ โอ้ยอย่าลุกถอดไอ เจ็บเจ็บนะครับผมมา ก็ไม่ยกบังอะไรเลยนะครับผม ก็ปล่อยให้เขาเตะอยู่อย่างนั้นนะครับมา ไม่รู้ว่าจะเข้าห้องน้ำได้ไหมนะครับผมจบไฟนี้ฮะ แข้งซ้ายอ้าวหมดยกที่สองฮะ สะอกสะใจเลยนะครับผมไอ้ขางขาวผมสามกอฮะ มาทุบเชือกไปหนึ่งทีครับมาเปิดมาในยกที่สามครับยังเดินหน้าสาดแข้งซ้ายโอ้โหกระเด็นอีกแล้วฮะ อยู่ได้ยังไงครับอืมจะออกลูกยอมแล้วนะฮะ น่าจะออกลูกยอมแล้วนะครับจังหวะนี้ ยังไงฮะ เดินมายังไงแข้งซ้ายซ้ายซ้ายอ้าว ไปแล้วครับ ลงไปกองนอนกับพื้นอีกแล้วคุยกับพื้นเข้าไปอีกแล้วฮะ กรรมการบอกลุกขึ้นมาหำแข้งซ้ายซ้ายอ้าว เอาเจอหมัดจิ้มเบาๆฮะ ลงไปนอนแล้วครับลุกไหมครับจังหวะนี้ฮะโอ้ยอย่าให้คอยลุกทนจับคอยเพ่ซะคอยบ่ไหวแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายก็ญี่ปุ่นก็แพ้ไปนะครับผมสามกอก็แก้แค้นสำเร็จแล้วอืมทุบเชือกไปอีกหนึ่งทีฮะ มันสะอกสะใจจริงๆครับผมมา